มายากลชุดไพ่บวกเลขปริศนาจากบริษัท Kasem Magic Club เพื่อนๆลองมาบวกเลขกันดูครับว่าเพื่อนๆสามารถบวกเลขได้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ ลองดูนะครับ เราเริ่มอย่างนี้ครับ วิธีเล่นแล้วก็อันนี้ครับ 1,000 ใช่ไหมครับ เราหากระดาษมาแผ่นหนึ่งปิดไว้ก่อน 1,000 แล้วบวกลงมาครับอีก 20 เป็นเท่าไหร่ครับ 1,020 1,050 ใช่ไหมครับ 2,050 3,080 4,080 อีก 20 ก็อะไรครับ บางคนอาจจะบวกได้ 5,000 เดี๋ยวเอาใหม่ครับช้าๆนะครับใจเย็นๆ พร้อมยังครับเพื่อนๆ ลองบวกดูนะครับเท่าไหร่ครับ 1,000 1,020 นะครับ 1,050 ครับบวกอีก 30เท่าไหร่ครับ 2,050 แล้วนะครับ 3,080 4,080 เท่าไหร่ครับ เพื่อนๆอาจจะบวกกันได้แล้วนะครับ อาจจะได้บวกได้ถึง 5,000 แต่บางคนอาจจะบวกได้ 4,100 คำตอบที่แท้จริงก็คือ 4,100 นั่นเองนะครับ แต่ทำไมถึงบวกได้ 5,000 กัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ และนี่ครับคือมายากลชุดไพ่บวกเลขปริศนาครับจากบริษัท Kasem Magic Club ผมเล่นได้คุณก็เล่นได้ บ๊ายบาย อันนี้เขาเรียกว่ามายากลไพ่บวกเลขนะครับ เป็นแบบนี้เห็นไหมครับ วิธีการเล่นคือมันมีเลขอย่างนี้ เราเอากระดาษอะไรปิดไว้ แล้วก็บวก อันนี้ได้เท่าไหร่ครับ ลองบวกดู 1,000 เปล่า พูดซิ 1,000 แล้วเท่าไหร่อีกบวก 20 เป็นเท่าไหร่ 1,020 ลงมาอีกเป็น ใช่ ต่อไป 2ต่อไป 3,080 ใช่ไหมครับ ต่อไป 4,080 ต่อไปเป็นเท่าไหร่บาง 5,000 หรือเปล่า เอาใหม่นะ ดูใหม่ครั้งหนึ่งดูใหม่ที่ เท่าไหร่ครับ 1,000 1,020 50 2,050 ใช่ป่ะ 3,080 4,080 เท่าไหร่ครับ 5,000 บางคนก็บวกได้ 5,000 นะครับ อันนั้นคือหลักการของมายากลนี่คือมายากลไพ่บวกเลขนะครับ